สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ อีกแล้วครับ ทีมงานนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ เอาปืนไปควงยิงอยู่หน้าบ้านว่าต้องออกต้องออกนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เลยอ้าวต้องทำใจแล้วครับ ผม เขาหมานเมื่อวานเนี่ยเขาหมานตั้ง สองแต้มเขาก็ขยันนะครับ เป็นธรรมดาแล้ววันนี้นะครับ เลี้ยง เนื้อเลี้ยงอะไรเพื่อนเลยนะวันนี้อย่างดีเลย นะครับอ่าตอนแรกก็บอกว่าออกแล้วล่ะทีนี้ก็ ยิงไปสองนัดนะครับนัดที่สามยิงอีกว่าไปหมายเดิมไปหมายใหม่ได้ไหมไม่ได้ครับยิงเป็นสี่นัดครับเมื่อเช้าเนี่ยอยู่หน้าบ้านครับเกือบไม่รอดครับผม <laughs> ก็เลยต้องได้พามาครับไม่งั้นนี่โดนแน่ๆ นะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ ว่า ยิงจริงหรือเปล่านะครับนี่แหละครับผมเจ้าของปืนนะครับ ปืนฉีดน้ำนะครับ ผมอ้าวนี่เท่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้เรามาเท่าไหร่กี่คนวันนี้
สองคนครับ
ฮะ เรามาสองเหรอ
สองคนเพิ่มมาอีกหนึ่ง
โอ้โอ้พอมาอีกหนึ่งเนาะตกใจหมดนึกว่ามาสองคนจริงเรามาสามนะครับกับใครวันนี้
เพิ่มมาอีกหนึ่งครับผม ครับผม กับเซียนเตียครับ
เสียนเตี้ยเอาเสียนเตี้ยผมสวัสดีครับผมนี่แต่ก่อนเคยไปด้วยกันเมื่อประมาณ สิบหกปีที่แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วครับลืมแล้วเคยไปครับเคยไปนะแต่ก่อนนะครับ เอามาสองเลยเหมือนเดิมเลยวันนี้
เหมือนเดิมครับ
อ่าแถวอีสานเรียกว่าอะไรนะย่ามเก่าหรือเปล่านี่
ไล่ว่ามัน หนูต้อง
ฮะ
ทดลองดูครับทดลองดู
ทดลองดูเนาะ
ครับผมทดลองดู
คู่เดิมมั้ยนี่
ครับผมครับผม
เจ้าผ้าขาว
ครับ
กับเจ้า
กว้าง
เจ้าก้อมนะครับโอ้
ครับผม
คู่เด็ดเลยนะถ้าเป็นมวย ลุมพินีนี่ก็คือ ขึ้นตีคู่เอกใช่ไหม โอ้ครับโอ้
<laughs>
อาหารวันนี้นะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้เป็นเกลือวันนี้เป็นเนื้อ
ครับผม อ่านสิงโตอ่านสิงโต
ครับผม จานเตี้ยก็มาหนึ่งนะครับมึงหนึ่งแต้มนะครับผมเป็นใบอะไรใบใบใหญ่กว่าใบมะม่วงอีกใบอะไรครับพางใบ
ใบเตา
ใบเตานะครับ อืมเนี่ยเห็นแต่
ทนดี
ทีมงานทางอุดรใช้ อ่า
ครับผม
ไม่ค่อยใช้ผมไม่ค่อยถนัดนะพางไม่เป็น
ครับ
ได้แต่ใบนี้นะครับใบแก้วนะ แต่ก่อนใบแก้วก็ไม่ค่อยถนัดนะครับถนัดใบมะขามแต่ใบมะขามมันจะต้องได้เปลี่ยนบ่อยครับ
เหนียวไว้
มัน ร่วงนะครับ
ครับครับ
นก บินเฉยๆก็ร่วงแล้วนะครับ
ครับ
เอาโอเคครับขออนุญาตรับประทานอาหารเนาะ
มาครับกินข้าวครับ
เรามาตรง ใกล้ๆที่เมื่อวานนี้แหละ
ครับ
ตอนแรก <laughs> ตอนนี้ไม่ไกลแล้วครับตอนนี้ไกลกว่าเมื่อวานอีกครับ มาเรื่อยๆครับผมเอาลุยงานครับผมจะเป็นยังไงนะครับ บริเวณเนาะ
ครับ
อ่าป่าอ้อยนะครับป่ามันแต่ว่าป่ายางเราเลยมาแล้วเราไม่เอาแล้วป่ายางไม่ไหวแล้วเมื่อวานนะครับ
<laughs>
เอาลุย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 เซียนกินข้าวก่อนนะครับ
ครับผม
ครับโอ้สุดๆครับนก ต้นไม้ก็ไม่ค่อย จะเป็นใจเท่าไหร่ครับดูครับป่านี้ สุดๆเลยนะตรงนี้ก็ป่าไผ่ครับ ไม่มีต้นไม้วางพะเนียดครับพี่น้องครับ จำใจครับวางต้นกุงครับ ก็ถือว่าต้นเล็กแหละแต่ว่ามันก็ มีสิบห้าเมตรขึ้นนะครับ พวกที่อยู่ข้างๆก็คือประมาณ <laughs> ยี่สิบสามสิบเมตรได้แน่นอนนะครับผม อ้าวโอเคครับ ก็คงจะไปเอานกลงแล้วก็ย้ายย้ายที่ใหม่นะครับ ถือว่าสุดๆครับสู้กันอู้เป็นชั่วโมงครับ มันไม่ยอมกระดุกกระดิกเลยครับนกเสียงเล็กตัวนี้นะแต่ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย นี่แหละผลของการที่เราใส่ฟังนะครับ อ่าถ้าเกิด เราได้ไปมันก็ดีครับมีแต้มนั่นแหละแต่ว่า มันไม่มีอะไรเลยครับเราจะเอาไปยังไงอ่ะใช่ไหมครับเนาะ ไปเลี้ยงก็ได้ปล่อยเหมือนเดิมต้องคัดเอานิดนึงครับ อ่าเพราะว่าแต่ละตัว จะเก่งไม่เก่งมันก็เปลืองข้าวครับเก่งแต่เปลืองข้าวมันโอเคครับเก่ง อ่ ได้ฝึกได้ต่อมันโอเคแต่ถ้าทั้งไม่เก่งทั้งไม่ขึ้นนี่โอ้ยครับพี่น้องครับเปลืองข้าวเหมือนกันครับ <laughs> โอเคครับเอานกลงครับย้ายหาหมายใหม่ครับพี่น้องครับ ครับก็ย้ายหมายครับเซียนเทว่าไม่ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วนะครับไม่เอาไม่พูดว่าอย่างนั้นนะครับเซียนเทบอกนะครับ <laughs> ก็เลยพากันย้าย นะครับนี่เจียนเจียครับมาแล้ว นกเด็ก
ครับ
ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย ยังไม่ได้ดูนะครับนี่ แต่ว่าลายเม็ดคอก็ ยังไม่ขึ้นครับกำลังเริ่มจะออกนะครับอ่าเห็นเป็นร่องรอยแล้วล่ะ นะโอ้นกเด็กนกเด็กนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูว่าตัวผู้หรือตัวเมียกันตอนเย็นเนาะตอนนี้เซียนเทไม่ไหวแล้วเอาไหมที่ จัดเลย หยิบนกให้ถูกด้วยล่ะ ชอบใบเตาไหม <laughs> เอาเร็ว
ไม่ต่อไม่มันเดิน
เอ้ยนกต่อนะนี่ใบเตาของเรานกใหม่เอา เอาลุยนะครับอ่ะงานนี้ เลื่อนขึ้นมาอีกเนาะ มาทางโซนบ้านแล้ว เมื่อกี้เป็นยังไงนะเขาบอกว่า เป็นนกที่เราไปก็คือเป็นบริเวณที่เขา
ยิงเยอะ
ต่อยิง
ต่อยิง
อ่า ต่อยิงเอาเสียงนกไปล่อไว้ต้นไม้แล้วก็
ปืนยิง
ปืนยิงครับเอาก็เป็นการหาอยู่หากินของแต่ละพื้นที่ว่ากันไปเนาะ
ครับ
อ่าเนาะก็ลุยต่อครับบริเวณนี้แหละนะครับ ผมเห็นเทียงนาแล้วมี มีหมอนมีเสือแล้วก็จะนอนเท่านั้นแหละตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับลุยงานลุยงานทีไม่ไหวแล้วนี่อยากไปแล้วเนี่ยดูนี่ก็ไปกระเป๋าเต็มหลังแล้วครับตอนนี้เตรียมแล้วดิวางกล้องนี่ไปเลยนะครับวิ่งเลยนะครับดิแสนแปดแล้วดิเอาลุยลุยลุย ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับหมายนี้นะครับหนักกว่าเดิมอีกนะครับ อ่า เซียนเทนี่
สูตรไหมนะครับสูตรไหมนะครับจะเห็นเลียนแบบด้วยนี่
บอกว่า ให้ขี่รถไปรับที่หนองบัวซอนะครับ
ห้ามเลียนแบบด้วยสูตรไหม
<laughs> พวกผมไม่ไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนอ่ะสามแยกไหนก็ไม่รู้เลยนะครับผม
สูตรนี่ห้ามเลียนแบบด้วยสูตรนี่
เออ ดูครับนี่นกก็ยังไม่ได้คุมผ้า
สูตรบุตรตรงหัวนี่
ให้จานเตี้ยลงให้นะครับจานเตี้ยลงให้นะ เอามาอย่างนี้แหละนะครับ
สูตรไหมด้วยนี่สูตรไหมด้วยนี่สูตร
เออ สรุปว่าวันนี้ได้แค่หนึ่งแต้มครับพี่น้องครับเต็มที่แล้วครับก็คือนกเด็กนะแต่ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียแหละเนาะ อ่า จานค่อยไปดูเอาแล้วกันนะครับผม อ่าหรือว่าเซนเทจะดูให้ <laughs>
เด็กด้วยผม
เอาโอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับผม ยังไงก็ ของผมเหลืออีกวันเดียวครับคือพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ส่วนวันจันทร์ก็เริ่ม เดินเครื่องเต็มที่แล้วครับพี่น้องครับหมดเวลาแล้วนะครับในการ ต่อนกแล้วนะครับ ต้องไปเตรียมการเตรียมงานนะครับไว้ก่อนนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีเคสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานนะครับจันเตี้ยสวัสดีครับผมรอบหน้าว่ากันใหม่เนาะครับผมเซียนเท ทำไมเหนื่อยยังอ่ะ <laughs> ทำไมเดินเหนื่อยยัง
เฮ้ย เฮ้ยนกยังไงได้นก
เออ
บอก